สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRTH ทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตวันที่ 6 ของ ID มือใหม่ผมนะครับ โอเค มือใหม่วันนี้ผมทำอะไรไปบ้างเนาะ ก็จะบอกมาว่าผมอะ <laughs> ไม่ใช่ ก็คือผ่านด่าน 14 ขีด นี่นะครับ 14-50 ก็คือผ่านมาแล้วนะครับ ผ่านมาแล้วผ่านมาเลย ผ่านมาแล้วผม 14-50 ด้วยความทุลักทุเล แต่ว่ารู้สึกว่ามันผ่านง่ายกว่า 13 ทุกคนคิดดูดิ <laughs> ผ่านง่ายกว่า 13 เว้ย เอ๊ะแบบงงจัดเลย นะครับผม ส่วนทีมที่ใช้ผ่านแน่นอนครับ ทีม basic ของเราครับผม 3 sup 4 sup 1 damage ต้องพูดว่า 3 sup 1 tank 1 damage นะครับผม ที่ผมใช้เป็นบิสกิตแทนนะ เพราะว่าเจาะรูใช้เลยนะผม เพราะว่าเป็นตัวที่ ได้ใช้แน่ๆ ใช้ยาวๆ ดูทรงละบิสกิตนะครับผม ลีน่าก็เหมือนเดิมครับเจาะรู แครอนก็เหมือนเดิม ไม่ได้เจาะเพิ่ม แล้วก็เป็นทางด้านของอีวาน แล้วก็เป็นแทโอนะ แค่นั้นเลยนะครับผม นี่แหละเป็นทีมที่ผมใช้ผ่าน 14-50 ของ ID นี้นะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีบิสกิตไม่มีลีน่านะ บิสกิตเนี่ย ตัวแทนมันก็คือเอสครับ ใช้เอสแทนได้ แต่ว่าเอสอ่ะต้องเจาะรูเพิ่ม แล้วใส่ของเพิ่มนะครับผม ซึ่งอาจจะทำให้เสียทรัพยากรตรงนี้ไป แต่ว่าถ้าอยากผ่านก็อาจจะต้องทำ หรือไม่ก็ พยุงชีพมันยังไงก็ได้ให้มันรอด <laughs> ไปจนถึง <laughs> ตรงนู้นนะผม ส่วนลีน่าครับใช้เป็นน้องยูอิแทนก็ได้นะครับ ซึ่งน้องยูอิผมยังไม่ได้ปั้นนะ แต่มี plan ว่าจะปั้นอยู่ เพราะว่าอะไรนั่นหรือ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
เพราะว่าผมเพิ่งเปิดได้เซอินทุกคนโห เพิ่งเปิดได้น้องเซอินมาเลยนะครับ แบบโอ้โหแบบ ไอปอนมันล่ำซ้ำจากเราดิ ไอดีมันล่ำซ้ำจัดเลยแบบตัวฟาร์มมันครบเลยนะทุกคนดูดิเซอินปาสคาล เอสปาดาเอสปาดานี่ผสมเอาจำได้ <laughs> ใจแทบขาด มีแทโอ มีพ่อหนุ่มกล้าหาญแล้วก็แม่นางยันฮี โอ้ยแบบครบเครื่องมากทุกคนตอนนี้ ซึ่ง ถ้าวันนี้ผมฟาร์มมาแบบ จนกล่องหมดนั่นแหละ นะครับผมซึ่งผมจะทำอะไรนะเหรอ จะมาปลดขีดจำกัดเว้ย พ่อหนุ่มกล้าหาญของเรานะ ไว้เอาไปฟาร์มฝันร้ายนะทุกคน ถ้าจะทำเฟิงก็เฟิงน่าจะต้องแบบหนักจริงๆอ่ะแต่ว่าเฟิงผมปั้นไว้เพื่อที่จะลง ทางด้านของกิลตีปราสาทแค่นั้นเลยนะครับผม แน่นอนว่าไม่เอาไปฟาร์มแน่นอนเพราะว่ามันน่าจะต้องทำของหนักจริงๆนะทุกคน โอเคเรามา จัดของให้พ่อหนุ่มกล้าหาญของเราดีกว่า อัตรา critical โอ้โหมีแต่ของ5ดาวกูจะร้องไห้ อะไรกันเนี่ยโอ้ จะร้องไห้ไปทุกคน เอางี้ก็ได้วะ ให้ตายเถอะ แม่ง จะร้องไห้วะไม่มาเจออะไรก็ไม่รู้ ผมจะร้องอะไรวะเนี่ย ส่วนตัวนี้ใส่เป็นพลังโจมตีทั้งหมด โอ้โหมีแต่5ดาว จะร้องไห้ไม่ออกอันอื่นบ้างเลยหรอ ใจแทบขาดอะทุกคนคิดดูดิ เจ็บจะขาดใจอยู่ตรงหน้าเธอเชียเพลงโคตรเก่า เฮ้ย 60% ว่ะ ถ้าเราตีเพิ่มก็ เกือบ100ว่ะ แต่ไม่100ว่ะทุกคน มันไม่100ว่ะ เอาไงดีวะกับพี่ก้าเรา พี่ก้าเราคิไม่ร้อยนะเนี่ย พี่ก้าคิไม่ร้อยนะเนี่ย
แล้วว่าต้องสำเร็จ
อาจจะต้องใส่เป็น ไอ้นั่นอะ สัตว์เลี้ยงเพิ่มคีอะ
เชื่อใจกันหน่อย
โคตรแย่เลยทุกคน
เลยสำเร็จแล้ว
ไหนดูดิมันอัตราถึง90ป่ะ ถึง แต่คิเมตน้อยมากทุกคน คิเมตน้อยมากกำลังโจมตีน้อยมาก อาจจะต้องไปฟาร์มมันนี่ก่อน ฟาร์มวัวเพิ่ม
เลยไหม
แต่ว่า กุญแจหมด <laughs> น่าจะต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วแหละ โอ้โห จะร้องไห้ ไหนเราลองสักเกมนี้ลองสักเกมดิ กับด่านฝันร้ายมันแค่ไหนกันเชียววะ ผมจะยัดแบบทีมฟาร์มบี้เข้าไปเลยนะ เอาไว้ผมเปิดมาสัก15ทำไมล่ะ ยัง15ยังไม่เล่น ทำพิก้าเพื่อจะมาฝันร้ายผมบอกเลย แล้วได้เซอินด้วย โชคดีจัดเปิดติดเซอิน โคตรตึงโคตรตั๋ว อีจัดรูปแบบก่อน นี่รูปแบบแบบตายตัว <laughs> รูปแบบแบบตายตัวนะนี้แบบ ไม่ได้นะ ถ้าไม่ใช้ไม่ได้นะ วางเป็นแทโอครับ แล้วก็เอาตัวกิกกี้ไปใส่นะผม โห กิกกี้เลเวลตันเยอะแล้ว เงย อันนี้ นี่ นี่ แล้วก็นี่ ตรงนี้จะใส่เป็นทางด้านของอีกานะ อีกา ลำดับ skill ก็ปัดๆ แค่นั้นเลย โอเค ส่วนนี้ไปพนุ่มกาหารนะ กาหาร แต่ว่าต้องใส่เป็น คินะผม น้องลีน่า น้องนีน่าของเรานะครับ น้องนีน่าสุดที่ love ใช้น้องมาตลอด น้องนีน่า นีน่า01แล้วก็ มวยไทย อ่ะ ปุ๊บปะ ผมคิดว่าแม่งไม่ผ่านว่ะทุกคน <laughs> ผมคิดว่าไม่ผ่านว่ะ ดูทรงละ เชี่ยลืมอัพ C แทโอ งานซวยแล้ว ความจริงแทโอควร C 2แล้วเว้ย เดี๋ยว เอาก่อนเอาก่อน เอาก่อน เอาก่อนเอาก่อนแทโอยังไม่ได้อัพ C ไม่เงย ท้อว่ะ ลืมได้ไงวะเนี่ย คำขีดจำกัดแทโอเพิ่งเปิดได้นะ ก็อย่างที่เห็นบีผมเหลือ 5,000 นะเพิ่งเปิดได้จริงๆครับ จริงๆเลย ท้อว่ะ แล้วผมเห็นคอมเมนต์ของคนหนึ่งที่บอกว่า ID ผมอะโชคดีมาก มันโชคดีแค่กับตัวอื่นครับ มันไม่โชคดีกับแทโอ คุณคิดดูแทโอผมเหมาตู้ <laughs> ผมเหมาตู้แทโอเว้ย อยากให้รู้ไว้อะเหมาตู้แทโออะ แทบร้องไห้คิดดูดิ ผมไม่น่าผ่านเลยว่ะทุกคน ดูทรงละ มันต้องเป็นของ6ดาวแล้วว่ะ ของมันไม่6ดาวยังโถย ต้องไปนั่งฟาร์มแบบ หูตาแตกอีกชีวิต
แสงจันทร์โปรดมอบพลัง
แน่นอน ต้องไปฟาร์มอีก เป็นนานมากๆอะ ไม่ผ่านทุกคน
จงทำลาย
ท้อว่า งิ้ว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 ตัวพวกเนี้ย ตายแทโอกู <laughs> โป้ง แตก รี skill ลุกขึ้นมา ปาดไปที่นึง เปรี้ยง จิ้ม ไอตัวแทโออาจจะผ่านหรือเปล่า ไม่รู้ โอเค แทโอผ่าน แต่กล้าผ่านไหม <laughs> พี่กล้าเราเห็นอย่างนี้ damage ไม่มีเด้อ ซัดดู เปรี้ยงโป๊ะปะ โห ไม่ถึงครึ่งหลอดว่ะทุกคน ความจริงมันควรถึงครึ่งหลอดเว้ย กล้าจะได้ skill แรงๆ ก็อย่างที่ว่าแหละครับ แม่ง ของไม่พอว่ะ ของไม่พอเด้อ ของไม่พอแบบจริงๆ ถ้าของพอน่าจะได้อยู่ ไป ออกเลย ออกเลยไม่ไหว <laughs> กล้า skill มันต้องครึ่งหลอดใช่ไหม แต่ว่าของมันไม่พอทีนี้ โอ้โห ท้อเลยอย่างเงี้ย เกือบดีแล้วแต่ยังไม่ไหว ยังไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ผมจะยังไม่ฟาร์มวัวนะ เพราะว่า มันเหลือแจแค่50แจ มันน้อยเกินอะ ฟาร์มวัวไม่น่าจะได้ ต้องรอพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันที่แบบ ปล่อยฟาร์มวัวแบบยาวๆ แล้วก็ไปทำตัวฟาร์มด่านฝันร้ายแบบจริงๆจัง เพราะว่าของแทโอกับก้ามันยังไม่ใช่เลยทุกคน <laughs> ของมันยังไม่ใช่เลยนะ นั่นแหละ แล้ว PVP กับหอคือผมไม่ได้เล่นเลยเว้ยทุกคนแบบ เอาหนักมากอะปั้นตัวแบบหูตาแตกอะ ตอนนี้คือผมฟาร์มวัว10แล้วได้แล้วใช่ไหมผมก็ต้องแบบ ค่อยๆอัพของให้เอสปาดาเพิ่มอะเพราะว่าของที่มีตอนนี้มันยังไม่สุดนะ ต้องเพิ่มอีกนิดนึง คือผมอยากทำให้เอสปาดายิงอะ2นัดวัว10ล้ม ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะฟาร์มไวมาก แต่ว่า
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
ซึ่งแต่ทำอย่างนั้นมันก็ค่อนข้างยาก ถ้า skill มันลงเนี่ย มันลง2อันเนี่ย มันได้ตั้งนานแล้ว <laughs> มันไม่ลง มันเลยต้องยืนตั้ง3รอบนะ โคตรจะนานนะเอาจริง เอาซะท้อเลย ตอนนี้ผมกำลังตั้งลำที่จะสร้างปาสคาว พนุ่มปาสคาวของเรานะครับผม ส่วนยอนฮี C0 ไม่รู้อ่ะ อาจจะไม่ไหว ซึ่ง โอ้โห แผ่นมันเยอะมากเลยทุกคนที่จะทำมันเยอะจริงนะ แล้วแบบทรัพยากรเราแบบน้อยแบบน้อยจัดเลย <laughs> น้อยมากๆทุกคนน้อยมากๆ แย่ละ เอาไงดี แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละครับ เพราะว่าน่าจะเป็นวันที่ฟาร์มสุดๆละ เดี๋ยวผมให้ดูว่าแทโออ่ะมันมาออกตู้นี้ครับ ซึ่งผมเลือกไว้แล้วมันมาออกตู้นี้ โดยที่มันเหมากระดาน <laughs> แทโอเหมาตู้นี้เหมากระดาน ตู้นี้เหมากระดาน เอาจริงแบบ โอ้โห แล้วตอนนี้คือแบบนี่เหลืออีก19ครั้ง คือพรุ่งนี้ได้แน่ๆ ผมจะเอาคังงูระ แทโอซี2แล้วผมเอาคังงูระดีกว่าไว้เล่น PVP น่าจะ work กว่าละ แบบโอ้โหแบบ ตัวอื่นมันดวงดีจริงเว้ย แต่ มันไม่ดวงดีกับแทโอเว้ย แทโอเหมือนแบบ ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไร โกรธกันมาแต่ชาติปางก่อนน่ะ ไม่ยอมมาไม่ยอมออกอ่ะ ร้องไห้อ่ะ คิดดูดิ เหมาตู้อ่ะ คือแบบตอนขึ้น C1 อ่ะ เหมาตู้ ทุกคนผมบอกเลย ผมเหมาตู้ แย่มากอ่ะ เหมาตู้อ่ะ โอ้โห นี่ต้องใช้อีกตั้ง ขนมปัดแคลแล้ว แต่ว่าเรามีกล่องนี่หว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่ม แล้วเราก็จะได้ปัสคาวมา แล้วก็ทำทีมไฮด้านะ ต่อไปผมจะทำทีมไฮด้า ถ้าฟาร์มฝันร้ายได้ ผมจะทำทีมไฮด้าต่อ นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม <laughs> ก็ต้องลาเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ครับ เป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้เรามีเท่านี้ผมสวัสดีครับ กูได้พูดไปทำไมวะ